บาเยิร์นถอนตัวชลอตเตอร์เบ็คส่ออำลาเสือเหลืองโยกพรีเมียร์ลีกหรือว่าบาร์เซโลนาที่มีภาษีดีกว่านะ เอาละไงผิดหวังมากเวียดระบายสาเหตุที่ลิเวอร์พูลไม่ชนะเบิร์นลีย์พร้อมพ่นประโยคเดือด เสี่ยงพังทั้งฤดูกาลอดีตแข้งผิดหวังหงยังนิ่งไม่ยอมเสริมเกมรับ เล่นดีแค่สามสล็อตผิดหวังลิเวอร์พูลโดนทีมรองบ๊วยไล่เจ้าซะอย่างนั้น
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยบาเยิร์นมิวนิกตัดสินใจยุติความสนใจในการจะคว้าตัวนิโก้ ชลอตเตอร์เบ็ค ดาวรับทีมชาติเยอรมนีของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ประเมินทั้งเรื่องของค่าตัวที่สูงความสัมพันธ์ระหว่างสองสโมสรคู่แข่งร่วมบุนเดสลีกาและก็แผนระยะยาวของทีมตำแหน่งกองหลังตัวกลางโดยดอร์ทมุนด์เองไม่ต้องการจะปล่อยผู้เล่นแกนหลักให้กับคู่แข่งโดยตรงในลีกค่าตัวของชลอตเตอร์เบ็คนั้นถูกประเมินว่าสูงเกินกว่าโครงสร้างงบประมาณที่บาเยิร์นตั้งไว้โดยบาเยิร์นเองก็เริ่มหันไปมองตัวเลือกอื่นทั้งในลีกและก็นอกประเทศแหล่งข่าวใกล้ชิดนักเตะระบุนะว่าปลายทางนอกเยอรมนีนั้นมีความเป็นไปได้มากกว่าหากว่าชลอตเตอร์เบ็คตัดสินใจย้ายทีมอนาคตในครั้งนี้โดยเฉพาะหลายสโมสรให้ความสนใจเนื่องจากว่ามองว่าเขาเป็นกองหลังสไตล์ทันสมัยเล่นบอลจากแดนหลังได้ดี แข็งแกร่งดุดันเหมาะกับเกมที่ใช้พลังและความเร็วอายุอย่างน้อยแต่ก็มีประสบการณ์ทั้งสโมสรและก็ทีมชาติอยู่ในข่ายติดตามสถานการณ์เช่นกันซึ่งก็มองหาเซนเตอร์แบ็กขนาดเท้าซ้ายเหมาะกับระบบก่อครองบอลและก็การขึ้นเกมจากแนวรับอย่างไรก็ตามยังคงขึ้นอยู่กับเรื่องของสถานะทางการเงินของสโมสรเป็นสำคัญซึ่งมุมมองตัวนักเตะเองก็ยังคงไม่มีท่าทีที่จะเร่งรีบในการย้ายทีมและก็ยังคงโฟกัสกับผลงานในให้กับดอร์ทมุนด์และก็ทีมชาติเยอรมนีเป็นหลักแต่หากว่ามีข้อเสนอที่เหมาะสมทางด้านของโปรเจกต์ทีมโอกาสในการลุ้นแชมป์และก็เวทียุโรปการย้ายไปค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกหรือว่าบาร์เซโลนาก็จะถูกมองว่าเป็นก้าวต่อไปที่น่าสนใจมากกว่าการย้ายออกภายในประเทศโดยสรุปแล้วทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกก็ถอนตัวจากดีลนี้อย่างชัดเจนเปิดทางให้สองทางเลือกหลักคือพรีเมียร์ลีกหรือว่าลาลิกากลายเป็นจุดหมายที่มีความเป็นไปได้สูงสุดสำหรับนิโก้ ชลอตเตอร์เบ็คอนาคตอันใกล้นี้ โฟเรนเวียดมิดฟิลด์ตัวรุกลิเวอร์พูลได้ให้สัมภาษณ์ด้วยความผิดหวังหลังเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เปิดบ้านทำได้เพียงแค่เสมอกับเบิร์นลีย์ทีมรองบ๊วยด้วยสกอร์ หนึ่งต่อหนึ่ง ลิเวอร์พูลได้จุดโทษแต่ว่าโดมินิค โซบอสไลยิงไม่เข้านาทีที่ สามสิบสอง แม้ฟลอเรียนเวียตจะพังประตูขึ้นนำ หนึ่งต่อศูนย์ ให้แล้วในช่วงนาทีที่ สี่สิบสอง แต่ก็มาโดนเบิร์นลีย์ตามตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง ในครึ่งหลังจากคณะของมาคัส เอ็ดเวิร์ดนาทีที่ หกสิบห้า ทำให้หงส์แดงนั้นมี สามสิบหก แต้มยังคงรั้งอันดับที่ สี่ ต่อไปด้านฟลอเรียนเวียตนั้นระบายความรู้สึกผิดหวังกับผลเสมอของลิเวอร์พูลบอกว่า ใช่ครับ น่าผิดหวังเป็นอย่างมาก ผมคิดว่าอย่างที่คุณบอกนั่นแหละ เรามีโอกาสมากมาย มากพอที่ตัดสินเกมได้ตั้งแต่ต้นแล้ว แต่เราพลาดไปในวันนี้ มันจึงน่าผิดหวังมากจริงๆ บางครั้งเราอาจตัดสินใจได้ดีกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่ง แต่เราก็โชคร้ายไปบ้างเหมือนกัน โดยเฉพาะประตูของอูโกเอกิติเก้ที่ถูกจับล้ำหน้า เราต้องเล่นได้ดีกว่านี้ในเรื่องของการทำประตู ผมคิดว่าเรานั้นมีโอกาสจะแจ้ง แต่สุดท้ายแล้วเราก็ทำได้แค่ประตูเดียว ซึ่งไม่เพียงพอในวันนี้ ผมรู้สึกดีนะว่าเรานั้นเล่นได้ดีมากตั้งแต่ครึ่งแรกแล้ว เราเล่นได้ดี แต่ผมคิดว่าแม้กระทั่งตอนที่พวกเขาทำประตูตามตีเสมอได้ เราก็ยังคงเป็นทีมที่ดีกว่า มีโอกาสในการทำประตูมากกว่า แต่มันก็ไม่เข้าอีก มันน่าผิดหวังไปอย่างมาก สิ่งที่ลิเวอร์พูลได้จากเกมนี้นะ ไม่มีเลย รู้สึกเหมือนแพ้มากกว่า เรามีโอกาสยิงหลายครั้ง และยังคงตรงกรอบหลายครั้ง ผมคิดว่าเราน่าจะทำประตูได้มากกว่านี้ แต่บางวันก็เป็นแบบนี้นั่นแหละครับคุณพยายามทุกอย่างแล้ว สุดท้ายแล้วก็ยิงไม่เข้าประตู เราได้แค่หนึ่งแต้ม แต่ผมบอกได้แค่ว่าในเกมต่อไป เราจะลุยต่อและก็พยายามทำให้ดีกว่าเดิม นัดต่อไปลิเวอร์พูลจะไปเยือนโอลิมปิกมาร์เซย์ ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ก่อนจะไปเยือนบอร์นมัธในเกมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์หน้า วันเสาร์ที่ สิบสี่ มกราคมนี้ อะไรยังไงเจแมนเพนเนนอดีตกองกลางของลิเวอร์พูลออกมาแสดงความไม่พอใจอย่างชัดเจนต่อการที่สโมสรแทบไม่ขยับเสริมแนวรับตลาดนักเตะเดือนมกราคม ทั้งที่ปัญหาเกมรับที่เป็นจุดอ่อนปรากฏชัดเจน แถมขุมกำลังก็ไม่เพียงพอในการเจอกับปัญหาการบาดเจ็บ แม้หงส์แดงลิเวอร์พูลฐานะที่เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกจะทุ่มงบในการคว้าผู้เล่นแนวรุกชื่อดังอย่างอเล็กซานเดอร์อิซัก อูโกเอกิเดเก้ และก็ฟอร์เรียนเวียตมาร่วมทีมแต่จุดอ่อนกลับอยู่ที่แนวรับโดยบิลอสเคอร์เคชยังทำผลงานได้เป็นไม่เป็นไปตามความคาดหวัง ขณะที่โจวานนี่เรโอนี่โชคร้าย เอ็นไขว้หน้าเข่าฉีก ต้องพักยาว เพนเน้นให้สัมภาษณ์กับทอล์กสปอร์ตว่าเขาผิดหวังที่เห็นลิเวอร์พูลเลือกอยู่นิ่งๆ ทั้งที่แนวรับนั้นเสียไปแล้วมากถึง ยี่สิบแปด ประตูในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ เราทุ่มเงินไปเยอะในช่วงซัมเมอร์ แต่ควรจะมีตัวสำรองให้แนวรับบ้างอย่างน้อยก็คนหนึ่งที่นั่งอยู่บนม้านั่งในขณะนี้ได้ ตอนนี้เรามีอาการบาดเจ็บเยอะมากเลยนะ และก็นักเตะเหลือแทบไม่พอใช้งาน ทั้งที่โปรแกรมการแข่งขันรออยู่อีกเพียบเลย อดีตแข้งในวัย สิบสอง ปีรายนี้ ยังตั้งคำถามถึงฝ่ายบริหาร และก็บอร์ดบริหารของสโมสรในครั้งนี้บอกว่ากำลังเสี่ยงเดิมพันฤดูกาลหรือไม่ ถ้าไม่ก็ซื้อใครเพิ่ม นั่นคือการเสี่ยงเต็มตัว ถ้าเกิดว่ามีอาการบาดเจ็บเพิ่มขึ้นอีกแค่คนเดียวมันอาจทำลายฤดูกาลของเราในทุกมิติก็ได้ ผมไม่เข้าใจจริงๆว่าพวกเขาจะบอกว่าทุกอย่างโอเคได้อย่างไร ขณะเดียวกันลิเวอร์พูลยังมีแนวโน้มพลาดในการคว้าตัวมาร์คเกฮีกองหลังของคริสตัลพาเลซซึ่งก็กำลังย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายในช่วงสัปดาห์หน้าโดยก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเคยตกลงค่าตัวกับเกฮีกับพาเลซไว้ได้อยู่ที่ราว สามสิบห้า ล้านปอนด์ในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายเดือนกันยายนแต่เดียวล่มในช่วงนาทีสุดท้ายและล่าสุดนั้นหงแดงก็ยังคงไม่ยื่นข้อเสนอใหม่ทำให้มีแนวโน้มพลาดแข้งรายนี้อีกครั้งในราคาที่ลดลงเหลือเพียงแค่ ยี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้น อาร์เน่ สล็อตนะฮะกุนซือลิเวอร์พูลได้ออกมาเปิดใจหลังจากที่ได้แค่เสมอเบิร์นลีย์ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดอาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมหงแดงลิเวอร์พูลยอมรับว่าตนนั้นผิดหวังไม่แพ้แฟนบอลหลังจากที่ต้นสังกัดทำได้เพียงแค่เปิดบ้านโดนเบิร์นลีย์ไล่ตามตีเสมอไปหนึ่งต่อหนึ่งในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาแม้จะไม่แพ้ใคร สิบสอง นัดติดต่อกันแต่ว่ามาตรฐานของทีมคือการคว้าชัยชนะในทุกนัดมองเกมนี้มีฟอร์มที่เข้าตาเพียงแค่สามคนคือฟลอเรนเวียตเจเรมี่ฟิมปงและก็มีรอชเคอร์เคช โดยสล็อตกล่าวบอกว่าสำหรับเคอร์เคชแล้วผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเขาเล่นได้ดีอีกครั้งผมเห็นฟลอเรนเวียตยิงประตูที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งและเขาก็มีส่วนร่วมในหลายๆจังหวะเช่นกันเจเรมี่ฟิมปงก็เล่นได้ดีกาดีอีกหนึ่งเกมและเป็นภัยคุกคามในครั้งนี้ทางฝั่งขวาแต่ผลการแข่งขันไม่ได้สะท้อนถึงการพัฒนาการเสมอไปและนั่นก็เป็นอีกหนึ่งความผิดหวังเพราะมันยากสำหรับนักเตะที่จะรู้สึกนะว่าเรานั้นกำลังพัฒนาขึ้นรู้สึกว่าพวกเขากำลังพัฒนาขึ้นหากผลเกมการแข่งขันไม่เป็นอย่างที่เราต้องการแน่นอนตอนนี้เราสามารถพูดถึงว่าการไม่แพ้ติดต่อกันสิบสองเกมได้แต่ว่ามาตรฐานของเรานั้นสูงกว่าการไม่แพ้มาตรฐานของเราคือการชนะทุกเกมถึงความผิดหวังของแฟนบอลไม่ใช่ความคิดของผมมันไม่ใช่แค่เสียงโห่แต่มันคือความผิดหวังเช่นกันเราคือลิเวอร์พูลและเราเล่นกับเบิร์นลีย์เราต้องให้เครดิตนี้กับพวกเขาในเรื่องของการเล่นเกมรับนี่คือทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากเห็นหากคุณเป็นผู้จัดการทีมเบิร์นลีย์นักเตะของพวกเขาเองพยายามทำทุกอย่างเพื่อป้องกันไม่ให้เรานั้นสามารถทำประตูได้ผมเข้าใจความผิดหวังอย่างสมบูรณ์แบบผมบอกคุณได้เลยนะว่าผมนั้นรู้สึกแบบเดียวกันและนักเตะเองก็รู้สึกผิดหวังเช่นเดียวกับแฟนบอล ถึงโอกาสลุ้นท็อปโฟร์ทุกครั้งที่คุณเสียแต้มมันย่อมส่งผลกระทบไม่ว่าคุณจะอยู่อันดับไหนของตารางคะแนนเราเสียแต้มมากเกินไปในจังหวะที่ไม่ควรจะเสียและเราแทบจะไม่ได้แต้มเลยในเวลาที่สมควรได้คนที่ต้องโทษคือตัวเราเองเพราะเรานั้นทำมันได้แบบนี้ ตำแหน่งของอาร์เน่ สล็อตในฐานะที่เป็นหัวหน้าโค้ชลิเวอร์พูลกำลังตกอยู่ในความกดดันอย่างมากและกุนซือชาวดัชรายนี้อาจจะถูกปลดออกจากตำแหน่งในเร็ววันนี้ โดยสถานการณ์ของลิเวอร์พูลยังคงน่าเป็นห่วงเนื่องจากว่าพวกเขาเสมอกับเบิร์นลีย์ทีมบ๊วยของตารางคะแนนด้วยสกอร์ หนึ่งต่อหนึ่ง รอบที่ ยี่สิบสอง ของพรีเมียร์ลีกในคืนวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หลังจบเกมการแข่งขันไม่นานหนังสือพิมพ์ เดอะเทเลกราฟ เปิดเผยบอกว่าอาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลถูกคณะกรรมการบริหารเรียกตัวเข้ามาประชุมฉุกเฉินซึ่งกินเวลานานจนถึงเที่ยงคืนโดยการประชุมครั้งนี้ซึ่งก็มีคณะกรรมการการบริหารของแฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปหรือว่า เอฟ เอส จี เข้าร่วมทั้งหมดมีขึ้นเพื่อตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของผู้จัดการทีมสล็อตคาดกันว่ากุนซือชาวดัชรายนี้จะถูกปลดออกจากตำแหน่งอย่างแน่นอนหลังจากที่ผลงานที่ห่วยแตกหลายนัดนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมที่เสมอกับเบิร์นลีย์ล่าสุด หนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อวานที่ผ่านมา และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ